สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มีบ้านสวนนะครับหรือว่าไปทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนเล็กๆในสวนในป่าที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะวันนี้ทีมงาน march tv ของเรามี เรื่องของการใช้พลังพลังงานไฟฟ้าแบบประหยัดไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับซื้อ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดโซลาร์เซลล์มาครั้งเดียวนี่ก็สามารถใช้ได้ตลอดนะครับก็มีเรื่องที่ดีๆอย่างนี้มาฝากเป็นประจำนะครับสำหรับ march tv นะฮะในส่วนของช่างสมัครเล่นผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ววันนี้มาในเรื่องของช่างสมัครเล่นบ้างนะครับเป็นการติดตั้งแผง พลังงานโซลาร์เซลล์นะฮะเป็นเป็นไฟเป็นไฟที่เขาประกอบมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ออกมาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟถนนไฟบ้านไฟอะไรต่างๆรวมทั้งพัดลมอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับใครถ้าหากว่าต้องการที่จะ ติดตามเรื่องของโซลาร์เซลล์ก็ติดตาม march tv ในช่วง ช่างสมัครเล่นได้นะครับใครที่มีบ้านสวนอยากจะได้พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ในบ้านสวนของตนเองนะครับเรามีแนะนำครับวันนี้นะฮะออกตัวไว้ก่อนนะครับเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์มาแต่ว่าก็ลองซื้อมาแล้วก็มาแนะนำกันว่า แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้มันติดตั้งง่ายยังไงนะครับใคร แม้แต่คุณผู้หญิงคุณแม่บ้านนะฮะคุณป้าคุณอาต่างๆที่เป็นผู้หญิงไม่มีความรู้ทางช่างก็สามารถติดตั้งได้ครับ ครับแผงนี้นะฮะเป็นแผงชุดโซลาร์เซลล์นะฮะชุดโซลาร์เซลล์ไฟถนนนะครับ Road Light Solar Flood Light นะครับ จะเห็นการกระพริบของไฟแดงๆอยู่นั่นนะครับคือกระพริบนะฮะหนึ่งสองสามมันจะมีทั้งหมด วันนี้ต้นเสาวรสนะฮะต้นเสาวรสที่หน้าสวนตรงนี้ออกดอกลูกหล่นลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เก็บลูกไปทำน้ำเสาวรสกินอืมมีลูกออกมาแล้วแต่ไม่มีคนเก็บลูกก็เลยหล่นลงมาอาชีเอามาดูสิ เอามาดูหน่อย อ่านี่ผลเสาวรสนะครับ ผลเสาวรสเดี๋ยวอาชีจะเก็บไปทำน้ำเสาวรส ดูยิ้มเลย ก็แผงนี้นะฮะแผงนี้ ขนาด ยี่สิบสี่วัตต์นะครับขนาดยี่สิบสี่วัตต์ ยี่สิบสี่วัตต์มันจะมาพร้อมกับ เดี๋ยวมาให้เห็นใกล้ๆดีกว่าครับ เนี่ยขนาดยี่สิบสี่วัตต์มันจะมาพร้อมกับหลอดนะครับอันนี้เป็นแผงโซล่านะฮะ เอาดูให้ดูก่อนแกะออกมาก่อนเลยนะครับ
พ่อชูอันนี้ด้วย
เอาชูเอามาชูชู
พ่อตั้งไว้ไหนพ่อ
อ๋อ นี่ออกมา ออกมาเป็นชิ้นๆเลย <laughs> ออกมาเป็นยวงๆเลย
เลยอ่ะพ่อ
ก็ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ที่เขาแถมมา
พ่อจะวางไว้ไหนอ่ะนี่
เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ อ้าว เดี๋ยวแกะกล่องออกมาก่อนนะฮะ แกะกล่องออกมาเรียงให้ดูก่อน นี่ก็เขาแถมน็อตมา อันนี้เป็น รีโมท รีโมทสำหรับสั่งงาน รีโมทสั่งงาน แล้วก็มีฐานรีโมทด้วย นี่เป็นแผง แผงขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ <coughs> ขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์ ความกว้างคูณยาวของแผงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เขาได้บอกไหม <coughs> อ่า ยี่สิบสี่ วัตต์ก็แล้วกัน
เอาชี้ตั้งไว้นี้ก็ได้
อ่า ตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้ <coughs> แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของหลอดไฟนะครับ
พ่อมะเขือเทศเหรอพ่อ
อ่า เสาวรสลูกเสาวรส อันนี้เป็น เอ่อ หลอดไฟนะฮะ หลอด road light นะครับ lighting everywhere in your home garden นะ
กระเด็นเหรอพ่อ
นะแปลง่ายๆ แปล แปล แปลง่ายๆก็คือ
พ่อไป
แปลง่ายๆก็คือว่าไฟ ทุกที่ในสวนในบ้านสวนของคุณเนี่ยแหละนะฮะ นะ lighting everywhere in your home garden นะก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ผมไม่แน่ใจนะฮะ ยังไม่ได้อ่านเลยว่าผลิตภัณฑ์เขามาจากไหน เขาผลิตในที่ไหนเอ่ย แต่ก็ลองดูนะครับ ลองดู ใครที่มีบ้านสวนนี่สามารถที่จะซื้อไปลองได้นะฮะ แกะออกมา นี่ก็คือเป็น แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอด หลอด หลอดแล้วก็แบตเตอรี่เขาจะอยู่ในนี้เลยนะฮะ หลอดแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ในนี้ทั้งหมด นี่กี่หลอด กี่ แอล อี ดี แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูในคู่มือก่อน ก็มีทั้งหลอด แอล อี ดี นะครับ ใส่แว่นนิดนึงนะฮะ
พ่อ ไอเชี่ยมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ อาชีพไปไหนมา
ไอที่ไปฉี่มา
โอ้ไปฉี่มา โอ้โห เอ่อ แบตเตอรี่ความจุนะครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มา
พ่ออันนี้ด้วย
อ่า โอเค
ต้อง
ฮะ ก็มีเป็นแบบ แอล อี ดี ลองดูนะครับ การประกอบก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขามี เขามีสาย มีสายมาให้เรียบร้อยนะครับ มีสายมาให้เรียบร้อย มีทั้งสาย มีทั้ง อย่าทำอาชีพ อย่าทำ เอา เริ่มแรกเราก็มาประกอบ ประกอบระหว่าง แผงนะฮะ แกะอันนี้ออกมาก่อน
พ่อ
ครับ
ต้องต่อเสื้อนี้ด้วยพ่อ
อ่าประกอบระหว่างแผงแผงโซล่ากับ แอล อี ดี ก่อนนะครับแผงโซล่ากับ แอล อี ดี ไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดนะครับเพราะว่าเขาจะเขาจะมีบล็อกให้เลย ถ้าใส่ไม่ถูกมันจะใส่ไม่เข้านะครับมันจะสวมไม่เข้าเพราะก็สวมเข้าไปเลยแล้วก็หมุนเกลียวมีเกลียวล็อกหมุนเขาให้เรียบร้อย
พ่อหมุนด้วยอ่ะพ่อ
ครับอาชีจะจะทำทุกเดี๋ยวมันแผงมันแตกสกรูกับน็อตเขาให้มาเป็นชุดเลยนะฮะไม่ให้แบบแบบยิงกับ ผนังปูนมา ด้วยกันนะครับ อ่าทีนี้ก็พอหลังจากที่ผมประกอบอันนี้ประกอบขาตั้งเสร็จเรียบร้อย
พ่อ
เนี่ยประกอบขาตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาต่อ
ตัวอะไรคะพ่อ
ต่อไฟสิครับต่อไฟเข้ากับแผงนะฮะเขาก็จะมี สาย สายเนี่ย ประกอบง่ายนะครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดเพราะว่า ทาง มันจะมีมีล็อกมีบล็อกมาให้เลยนะฮะว่าถ้าสมมติว่าใส่แบบนี้มันจะใส่ไม่เข้านะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าใส่ถ้าใส่ถูกต้องเนี่ยมันจะใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ
ขอเชื่อมด้วย
อ่าเดี๋ยวเอาอาชีจะเชื่อมด้วยเหรอเอาเอาเอาเชื่อมเชื่อมอาชีเอาเชื่อมให้หน่อย โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปปึ๊บอาชีใส่เข้าไปโอ้นี่เรียบร้อย หลังจากนั้นอ้าวหลังจากนั้นเขาก็จะมี เกลียวล็อก เกลียวล็อกให้
อืม เฮ้ยงู
อ้าวเกลียวล็อกล็อกเข้าไปก่อน
งูอะไรเนี่ยพ่อ
นี่ล็อกเรียบร้อยนะครับ
จะหมุนด้วยพ่อ พ่อจะหมุนด้วย
หมุนด้วยแค่นี้นะฮะ ก็เป็นเสร็จขั้นตอนการประกอบ
พ่อ
เนี่ยครับ
จะหมุนด้วย
อาชิลิก่อนสิลูก เนี่ยเสร็จ ขั้นตอนการประกอบนะครับประกอบง่ายๆอาชิลิก่อนลูกลิก่อนลิก่อน นี่ก็คือเสร็จขั้นตอนการประกอบนะฮะ ตอนนี้ไฟกำลังชาร์จอยู่ นะฮะไฟกำลังชาร์จอยู่ตอนนั้นณขณะนี้ เราจะสังเกตว่าไฟชาร์จนะครับนี่ไฟชาร์จเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายให้ดูว่าไฟ แอล อี ดี เขาจะแสดงผลว่าไฟไฟชาร์จอยู่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะฮะจะมีไฟแดงๆเห็นไหมฮะไฟแดงๆก็คือสัญลักษณ์ของของการที่ โซลาร์เซลล์กำลังชาร์จนะครับกำลังชาร์จไฟเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของ หลอดเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือ เขากำลังชาร์จอยู่นะครับทำงานแสงขนาดนี้ยังไม่ยังไม่มานะครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูแสงหน่อย แสงตอนนี้ยังมีเมฆนะครับแต่ก็ชาร์จแล้วนะฮะ แผงนี่ทำทำงานชาร์จแล้วตอนนี้มีเมฆอยู่แต่ก็ชาร์จแล้ว ก็เป็นแผงขนาด ยี่สิบสี่ วัตต์เล็กๆนะครับสำหรับบ้านสวน ใครที่มีบ้านสวนใครที่ต้องการที่จะติด ติด โซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดก็แล้วแต่นะครับก็มาทดลองรีวิวนะฮะสอบถามรายละเอียดเข้ามาใต้ได้ใต้คลิปนะฮะว่าราคาหรือว่าสั่งซื้ออะไรที่ไหนนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนของรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรล ก็เขาจะ มีแบตเตอรี่ขนาด สาม เอ นะฮะ เอ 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 มาให้ด้วย ก็ใส่รีโมทเข้าไปนะครับเพื่อที่จะควบคุมไฟว่าไฟเนี่ย มันสว่างขนาดไหนหรือว่าเราต้องการให้อยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับก็มีหลายปุ่มนะฮะเนี่ยเห็นไหม มีหลายปุ่มทั้ง สาม เอช ห้า เอช แปด เอช H เนี่ยผมว่าน่าจะมาจากคำว่า hour นะครับมาจากคำว่าชั่วโมง เดี๋ยวจะทดลองดูนะครับประกอบดู เดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับทดสอบกดผมจะกดปุ่ม on ดูนะฮะปุ่ม on ดู โอ้ก็สว่างเลยนะครับโอ้สว่างจ้ามากนะฮะ นอกจากปุ่ม on นะครับนี่ก็คือปุ่ม on กดแล้วติดเลยแล้วก็ off นะฮะ on off off ก็คือปิด นอกจากนี้ก็มีระดับต่างๆนะครับรวมทั้งแสงอ่าอันนี้น่าจะเป็น อันนี้กดทางนี้ดับเลย อ๋อเป็นไฟกระพริบหรือไงเนี่ยลอง on ใหม่นะครับ ตรงนี้ไฟน่าจะลดน้อยลงหรือไง เอาครับ อ่า สาม เอช นี่คืออะไรเนี่ยตั้งเวลานะฮะทดลองดูนะครับทดลองดูทดลองใช้ดูแล้วก็เราจะใช้เป็นเองนั่นแหละ
ก็เราจะเห็นระดับการชาร์จเนี่ยนะครับ การชาร์จก็คือไฟสีแดงๆเนี่ยกำลังกระพริบกระพริบอยู่นะฮะ ก็จะมี แอล อี ดี ห้า ระดับ ห้า ระดับเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าจะชาร์จเต็มหรือยังตอนนี้
เอาพ่อ ไอ้
กระพริบไปถึงระดับที่สามนะครับ มีสองหลอดที่ติดอยู่ หลอดที่สามกำลังกระพริบ ก็คือกำลังชาร์จอยู่นั่นเอง
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าใครมีบ้านสวนต้องการที่จะประหยัดไฟนะครับประหยัดกระแสไฟฟ้าหรือว่า ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะฮะก็สามารถที่จะทดลองนำมาใช้ดูสั่งมาใช้ดู สอบถามรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะฮะผมก็จะจะมาแนะนำนะฮะมีอะไรตอบได้ก็จะตอบว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ส่วนประกอบต่างๆราคาเท่าไหร่ซื้อสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับขอบคุณที่ติดตาม march tv นะครับสำหรับคลิปนี้อ้าววัดอาคิ อ้าวบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบายครับสวัสดีครับ จากนั้นก็เป็นส่วนของรีโมทคอนโทรลนะครับ จะเห็นการกระพริบของไฟแดงๆอยู่นั่นนะ นะฮะ รอเปิดตรงนี้แหละนะฮะ มากนะฮะ อย่าอย่าอย่าลูกอย่า